นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิทะนันทติ เปจะนันทติ กะตะปุญโญ อุพยัตถนันทติ ปุญญังเมกตันตินันทติพโยนันทติสุขติงคโตติ บัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาสัตถุธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ในตอนที่ว่าด้วยนรกสวรรค์ กรรมและขณะจิตก่อนตาย เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมเพิ่มพูนสัมมาปฏิบัติ แก่สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย จนกว่าจะสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ดำเนินความตามพุทธสุภาษิต ที่ได้ยกขึ้นเป็นนิเขมบทณเบื้องต้นนั้น ทรงแปลเป็นใจความว่า ผู้ทำบุญแล้วย่อมยินดีในโลกนี้ ละไปแล้วย่อมยินดี ชื่อว่าย่อมยินดีในโลกทั้งสองเขาย่อมยินดีว่าเราทำบุญไว้แล้วไปสู่สุคติย่อมยินดียิ่งขึ้นดังนี้ ตามหลักทางพระพุทธศาสนาถือว่า เมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้ว สิ่งที่เชื่อกันว่าจะสามารถนำติดตัวไปได้ ก็คือบุญกับบาปที่ตนเองเคยทำไว้นั่นเอง คำว่าบุญกับบาป นั้นเป็นของมาคู่กัน บุญนั้นเป็นชื่อของความสุขความดีงามที่สั่งสมอยู่ภายในจิตใจ การที่เราจะทำอะไรก็ตาม เมื่อทำแล้วเกิดความสบายใจปลื้มใจกับการกระทำนั้น แล้วไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ได้ชื่อว่าเป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้น ส่วนบาปก็หมายถึง สิ่งที่ชั่วร้ายที่ทำให้จิตใจเศร้าหมอง คือ การที่เราจะทำอะไรก็ตาม เมื่อทำแล้วเกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจ เป็นทุกข์เดือดร้อนแก่ตนและผู้อื่น ได้ชื่อว่าบาป บาปนี้เป็นสิ่งที่ควรละเว้น เพราะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ลังแต่จะก่อโทษทุกข์ให้โดยฝ่ายเดียว ควรสั่งสมแต่บุญกุศล ทำแต่คุณงามความดี อันกรรมดีหรือกรรมชั่วที่บุคคลทำแล้ว หาได้สูญหายไปไม่ ย่อมย้อนกลับมาหาผู้ที่กระทำอยู่เสมอ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ผู้ทำกรรมดี เช่น มีเมตตา กรุณา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นต้น ย่อมได้รับผลในทางที่ดี คือได้รับแต่สิ่งที่ดีในชีวิต ผู้ทำกรรมชั่ว นิสัยชั่วร้ายก็เกิดขึ้นในจิต ย่อมชักนำไปในทางที่ชั่วได้ง่าย ไม่ใช่แต่จะให้ผลในชาตินี้เพียงชาติเดียวเท่านั้น เมื่อดับขันธ์ไปแล้วกรรมที่เราทำไว้ก็จะติดตามไปให้ผลในภพเบื้องหน้า กล่าวคือ ถ้าทำกรรมดีก็ย่อมนำไปสู่ภพภูมิที่ดี และถ้าทำกรรมชั่วก็ต้องไปเกิดในสถานที่ที่ไม่ดี มีนรกเป็นต้น สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ในเรื่องเกี่ยวกับนรกสวรรค์ กรรมและขณะจิตก่อนตายนั้น เป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกันไปเป็นลำดับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับกรรม คือการกระทำของบุคคลเป็นสำคัญ บุคคลจะไปเกิดในภพภูมิที่ดีหรือชั่ว ก็เพราะการกระทำนั่นเอง อันหนึ่งคำว่านรกสวรรค์ ตามคติทางพระพุทธศาสนานั้น มิได้หมายถึงสถานที่ดำรงอยู่ด้วยตัวของมันเองอย่างโดดๆ หากแต่สัมพันธ์กับกรรม คือการกระทำของมนุษย์ นรกสวรรค์ในแง่หนึ่งนั้น เกิดจากการกระทำของมนุษย์เอง ฉะนั้นในพระไตรปิฎกจึงกล่าวถึงนรกสวรรค์ที่ส่งผลจากพฤติกรรมของมนุษย์ในโลกนี้ ดังข้อความในอังคุตตรนิกาย ทุกนิบาต อธิบายไว้ว่า อานนท์ กายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ที่เรากล่าวไว้ว่า ไม่ควรทำโดยส่วนเดียวนี้ ผู้ใดกระทำก็พึงหวังโทษต่อไปนี้ได้ คือตนเองก็กล่าวโทษตนเองได้ วิญญูชนทั้งหลาย ใคร่ครวญแล้วย่อมติเตียน กิตติศัพท์อันชั่วร้ายย่อมกระจรไป ตายแล้วก็หลงฟั่นเฟือน เมื่อกายแตกทำลายภายหลังมรณะ ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก อานนท์ กายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ที่เรากล่าวว่า ควรทำโดยส่วนเดียวนี้ เมื่อผู้ใดกระทำ ก็พึงหวังอานิสงส์ต่อไปนี้ได้ คือตนเองกล่าวโทษตนเองไม่ได้ วิญญูชนทั้งหลาย ใกล้ครวญแล้วย่อมสรรเสริญ กิตติศัพท์อันดีงามย่อมขจรไป ตายแล้วก็ไม่หลงฟั่นเฟือน เมื่อกายแตกทำลายขันธ์ภายหลังมรณะ ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ จะเห็นได้ว่ามนุษย์ จะได้ไปเกิดในนรกหรือสวรรค์ล้วนขึ้นอยู่กับการกระทำของตนเองในปัจจุบันซึ่งจะส่งผลตั้งแต่ปัจจุบันไปจนถึงเวลาตายและหลังความตาย ตามที่ได้กล่าวไว้แล้วว่า นรกสวรรค์ ขึ้นอยู่กับการกระทำของตนเองเรียกว่านรกสวรรค์ตามกฎแห่งกรรมซึ่งมีหลักอยู่ว่าบุคคลทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม เขาย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้น ฉะนั้นบุคคลทำกรรมดีย่อมไปสวรรค์ส่วนคนทำชั่วย่อมตกนรก หลักเกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์ที่แน่นอนแต่การให้ผลดีผลชั่วของกรรมนั้นมีเหตุปัจจัยอย่างอื่นประกอบด้วยทั้งนี้เนื่องจากกรรมบางอย่างบางครั้งก็ยังไม่ให้ผลทันทีเช่นคนที่ทำกรรมดีบางอย่างแต่ในขณะเดียวกันก็ได้รับผลของกรรมชั่วบางอย่างซึ่งเคยทำไว้ในอดีตทำให้เข้าใจสับสนเข้าใจไขว้เขวหากไม่มีปัญญาพิจารณาเห็นเหตุผลกลไกที่สลับซับซ้อนอาจทำให้กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดเป็นชอบได้ความสลับซับซ้อนของกรรมทำให้ผู้รับกรรมสับสนเกิดความไม่แน่ใจว่ากรรมดีกรรมชั่วมีอยู่จริงหรือไม่สิ่งที่ตนทำนั้นเป็นกรรมดีจริงๆหรือไม่ความสงความสงสัยทำนองนี้ส่งผลไปถึงความคิดเรื่องนรกสวรรค์ในชาติต่อๆไปว่านรกสวรรค์ไม่มีอยู่จริงถึงแม้จะมีอยู่จริงก็ไม่เกี่ยวกับกรรม ที่บุคคลทำไว้ในชาตินี้บุคคลทำกรรมชั่วอาจได้ไปสวรรค์ส่วนคนทำดีอาจตกนรกก็ได้ทั้งนี้แล้วแต่โชควาสนาของใครของมัน เกี่ยวกับเรื่องที่อาจทำให้เข้าใจผิดในทำนองนี้ปรากฏอยู่ในมหากรรมวิภังคสูตรพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่ในมหากรรมมวิภังคสูตรพระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ดังนี้ หนึ่ง บุคคลฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เป็นต้น ตายแล้วไปเกิดในอบาย ทุกขติ วินิบาตนรก เพราะสาเหตุสามประการ คือหนึ่ง กรรมที่ทำไว้ในชาติก่อน เป็นกรรมที่ให้ผลเป็นทุกข์ สอง กรรมที่ทำไว้ในภายหลัง เป็นกรรมที่ให้ผลเป็นทุกข์ สาม ในเวลาจะตาย เขามีมิจฉาทิฏฐิ สอง บุคคลผู้ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์เป็นต้น ตายแล้วไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เพราะหนึ่ง กรรมดีที่เขาทำไว้ในชาติก่อน เป็นกรรมที่ให้ผลเป็นสุข สอง กรรมที่เขาทำไว้ในภายหลัง เป็นกรรมที่ให้ผลเป็นสุข สาม ในเวลาจะตาย เขามีสัมมาทิฏฐิ สาม บุคคลเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เป็นต้น ตายแล้วไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เพราะหนึ่ง กรรมดีที่เขาทำไว้ในชาติก่อน เป็นกรรมที่ให้ผลเป็นสุข สอง กรรมดีที่เขาทำไว้ในภายหลัง เป็นกรรมที่ให้ผลเป็นสุข สาม ในเวลาจะตาย เขามีสัมมาทิฏฐิ สี่ บุคคลเว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์เป็นต้น ตายแล้วไปเกิดในอบาย ทุกขติ วินิบาต นรก เพราะหนึ่ง กรรมที่เขาทำไว้ในชาติก่อน เป็นกรรมที่ให้ผลเป็นทุกข์ สอง กรรมที่เขาทำไว้ในภายหลัง เป็นกรรมที่ให้ผลเป็นทุกข์ สาม ในเวลาจะตาย เขามีมิจฉาทิฏฐิ เนื้อความในพระสูตรนี้ ทรงแสดงให้เห็นว่าคนที่ทำชั่ว มีผู้เข้าใจว่าได้รับผลชั่วก็มี ได้รับผลดีก็มี และคนที่ทำกรรมดี มีผู้เข้าใจว่าได้รับผลดีก็มี ได้รับผลชั่วก็มี การเข้าใจเช่นนั้น เพราะไม่ได้พิจารณาให้เห็นผลกรรมตลอดสายนั่นเอง เช่น เห็นคนจำพวกที่สอง ฆ่าสัตว์แล้วไปเกิดในสวรรค์ จึงเข้าใจผิดว่าไปเกิดในสวรรค์ เพราะการฆ่าสัตว์ จึงคิดว่ากรรมชั่วไม่มี ความจริงกรรมชั่วมี แต่ยังไม่ให้ผล กรรมดีที่เคยทำก่อนกรรมชั่วนั้นมาให้ผลก่อน จึงไปเกิดในสวรรค์ ในทางตรงกันข้าม กรรมดีก็เช่นกัน ฉะนั้นในพระสูตรนี้ จึงทรงสอนให้พิจารณา กรรมและผลของกรรม รวมทั้งทิฏฐิของผู้ทำกรรมอย่างรอบคอบ จากในเนื้อความในพระสูตรข้างต้นแสดงให้เห็นว่าหลังจากที่มนุษย์เราตายไปแล้วจะขึ้นสวรรค์หรือตกนรกขึ้นอยู่กับกรรมหรือการกระทำของเราทั้งในอดีตและปัจจุบัน หากทำกรรมดีในปัจจุบัน แต่กรรมดียังไม่ให้ผล กรรมชั่วในอดีตที่รุนแรงกว่ากำลังให้ผล และมีจิตใจเป็นมิจฉาทิฏฐิ หลังจากตายไปแล้วทำให้ตกนรกได้แต่ความดีที่ทำไว้ก็ยังไม่หายไปไหน จะคอยให้ผลในโอกาสที่เหมาะสม ในทางตรงกันข้าม หากทำชั่วในปัจจุบัน แต่กรรมชั่วยังไม่ให้ผล กรรมดีในอดีตยังให้ผลอยู่ และมีจิตใจเป็นสัมมาทิฏฐิ หลังจากตายไป ก็จะทำให้ขึ้นสวรรค์ แต่ความชั่วที่ทำไว้ก็ไม่หายไปไหนก็ยังคงคอยให้ผลในโอกาสที่เหมาะสมเช่นกัน อันหนึ่งจิตของผู้ตายนั้นสำคัญมาก เพราะจะเป็นตัวบ่งชี้ ว่าจะตกนรกหรือขึ้นสวรรค์หลังจากตายไปแล้ว กล่าวคือในขณะที่จวนจะตายถ้าจิตของผู้ใด ยึดมั่นในอกุศล ผู้นั้นย่อมตกนรกก่อนที่จะได้ไปเสวยผลกรรมดีอื่นๆ ถ้าจิตของผู้ใด ยึดมั่นในกุศลกรรมผู้นั้นย่อมขึ้นสวรรค์ก่อนที่จะไปเสวยกรรมชั่วอื่นๆในเรื่องนี้ มีข้อความในวัตถุปมสูตรยืนยันความสำคัญของจิตเมื่อจวนจะตายว่า จิตเต สังกิลิเถ ทุกขติ ปาติกังขา จิตเต อสังกิลิเถ สุขติปาติกังขา แปลว่า เมื่อจิตเศร้าหมองมีทุกขติเป็นที่หวัง เมื่อจิตไม่เศร้าหมอง มีสุขติเป็นที่หวัง ข้อความนี้แสดงว่าบุคคลจะไปสุคติหรือทุกขติก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของชีวิตตน ว่าผ่องใสหรือหมองเศร้า ถ้าจิตใจผ่องใสไปสู่สุคติ ถ้าจิตใจหมองเศร้าก็ไปสู่ทุกขติ ด้วยเหตุนี้ เราจึงพบเห็นธรรมเนียมชาวพุทธ ในการช่วยเหลือผู้ที่ใกล้ตายให้เขามีจิตใจผ่องแผ้วโดยผู้ที่เป็นญาติสนิทหรือคนคุ้นเคย จะบอกว่าให้ระลึกถึงกรรมดีที่เคยกระทำไว้ ให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยไว้ให้มาก ทำจิตใจให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ หรืออย่างน้อยที่สุดก็ให้ท่องคำว่า พุทโธ พุทโธในใจ ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ตายไปสู่สุคติตามที่กล่าวมาแล้ว อย่างไรก็ตามการไปสู่สุคติหลังจากตาย เพราะมีใจผ่องใสขณะตายนั้น พึงทราบว่าจะได้ไปสู่สุคติหรือสวรรค์ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น ตามแรงกุศลส่งก่อนตาย จากนั้นก็จะได้รับกรรมดีชั่วที่ตนเองทำไว้ต่อไป ตามหลักทางพระพุทธศาสนา มนุษย์หรือสัตว์โลกเมื่อใกล้จะตาย จิตย่อมหน่วงเอาอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง คือกรรม กรรมนิมิตและคตินิมิต กรรมได้แก่กรรมารมณ์ คือบุญกุศลที่ตนเองได้ทำมาแล้ว เช่น การให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนาเป็นต้น กรรมนิมิตได้แก่ เครื่องหมายหรืออุปกรณ์ในการทำกรรม ที่ตนเคยทำไว้ ทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ เมื่อใกล้จะตาย ก็นึกเอาสิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์ ถ้าเป็นกุศลกรรม ก็ไปเกิดในสุคติ แต่ถ้ากรรมนิมิตเป็นอกุศลกรรม ก็นำไปเกิดในทุกขติ คตินิมิตได้แก่นิมิต หรือเครื่องหมายบ่งบอกให้ทราบถึง คติหรือภพที่จะไปเกิด กล่าวคือ ถ้าเห็นแต่สิ่งที่ดีๆ ก็จะไปเกิดในสถานที่ที่ดี ถ้าเห็นสิ่งที่ไม่ดี ก็จะไปเกิดในสถานที่ที่ไม่ดี หากมองในแง่การเปลี่ยนภพของจิตวิญญาณ จะเห็นได้ว่า โลกนี้เป็นแดนที่จิตวิญญาณ จะซึมซับเอาลักษณะต่างๆ ทั้งดีและเลว โลกเป็นแดนเรียนรู้ประสบการณ์ของจิตวิญญาณ ผลที่เกิดจากการเรียนรู้ของจิตวิญญาณในโลกนี้ นอกจากจะปรากฏในปัจจุบันแล้ว หากจิตวิญญาณยังไม่บริสุทธิ์ ยังคงมีกิเลสตัณหา มีอุปทานอยู่ ก็จะไปรับผลกรรมที่ทำจากโลกในนรกหรือสวรรค์ ซึ่งมีสภาวะแตกต่างออกไปจากโลกมาก เป็นมิติหนึ่งต่างหาก การที่จะอยู่ในนรกหรือสวรรค์นานเพียงใดนั้น ขึ้นอยู่กับจิตวิญญาณของมนุษย์ ว่าได้สั่งสมบาปหรือบุญไว้มากน้อยเพียงใดในขณะที่อยู่ในโลกมนุษย์ เมื่อจิตวิญญาณได้รับผลตามที่ตนได้สั่งสมไว้ ก็จะมาเกิดในโลกมนุษย์นี้อีก แล้วก็เริ่มสั่งสมลักษณะต่างๆไว้อีก หากยังไม่สิ้นกิเลสก็จะได้รับผลกรรมในนรกหรือสวรรค์อีก การเกิดและการตายของมนุษย์ จึงกลายเป็นวัฏสงสาร กล่าวคือ จิตวิญญาณของเราจะวนเวียนอยู่ในมนุษย์โลก นรก สวรรค์ กระบวนการเกิดตายนี้ เราสามารถทำให้สิ้นสุดลงได้ ถ้าเราสามารถพัฒนาจิตวิญญาณของเรา ให้บริสุทธิ์ปราศจากกิเลสตัณหา ละได้หมดทั้งดีและชั่ว อยู่ในโลกีวิสัยทั้งปวง ดังนั้น ควรที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะได้ขวานขวายบำเพ็ญแต่บุญกุศลคุณงามความดี มีประการต่างๆ เบื้องต้นก็ให้ทาน รักษาศีล เจริญเมตตาภาวนา ประกอบแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เมื่อมีชีวิตอยู่ ย่อมได้รับการยกย่องสรรเสริญ และเมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้ว บุญกุศลที่เราทำไว้นั่นแล จะนำเราไปเกิดในภพภูมิที่ดี ตามที่เราปรารถนาไว้ ในการเป็นที่สิ้นสุดลงแห่งพระธรรมเทศนา อาตมาภาพ ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก พร้อมทั้งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วก็ดี ทั้งที่กำลังทำอยู่ก็ดี จงร่วมเป็นตบะ เดชะและภาลวะปัจจัย หนุนนำให้สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโลคาพาธภัยพิบัติ มีแต่สิริสุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล จงทุกประการเทอญ
สาธุ
แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ สาธุ สาธุ